ตอนนี้เรา จะทำการ นะ อ่าถอดนะครับ ถอด เพื่อเราจะล้างก้นแท้งเห็นไหมเห็นน้ำสกปรกมากเลย นะครับ สกปรกมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่า เมื่อ เราถอดออกมาแล้วเนี่ยน้ำเนี่ย มันจะดำแค่ไหนนะครับอ่า เนี่ยเท่าที่ดูโหดำคักเลยนะฮะ นะครับ โอ้โหเนี่ยครับน้ำที่เราใช้กันอยู่นะครับ นะก้นแท้งนะครับก้นแท้ง นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเอากุญแจลงก่อน ออกมาแล้วนะครับ นะครับล้างมันหน่อย นะครับ ออกละ โอ้โหนะครับอ่า น้ำออกมาเลยพุ่งมาเลยนะครับ นะครับจะเอาความสกปรก ออกมาเลยนะครับ นะครับพุ่งเลย นะครับพุ่งเลย ครับพุ่งเลย ครับถ่ายออกมาให้หมดเลย นะครับ จะได้สะอาดนะครับจะได้สะอาด เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำใส่มาต่อนะ อืม สะอาดไหมสะอาดไหม ครับเราปล่อยน้ำออกจน หมดแล้วนะครับอันนี้น้ำที่มันจะเหลืออยู่ แค่ตรงก้นมันเฉยๆ ครับ สักพักหนึ่ง นี่เราก็สบายใจว่าน้ำที่เราใช้ น้ำมันจะ มันจะสะอาดนะครับมันจะสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ครับแล้วก็ล้างมันสักหน่อย ล้างมันสักหน่อยนะครับ สักหน่อย ครับอ่าน้ำเริ่มอ่อยละ น้ำเริ่มอ่อยละ กำลังอ่อนละ อ่าจะหมดละ อ่อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า น่าจะ น่าจะหมดแล้วนะครับ อืม อันนี้ก็ตั้งแต่ติดแท้งมาก็ยัง ไม่ได้ทำการล้างหรือถ่ายนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรก นะครับ ก็จบการรีวิว นะเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณครับ